เช็คเสียงกันก่อนนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือไม่นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต test เสียงนะคะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เช็ค sound กันก่อนนะคะว่าภาพชัดโอเคค่ะ
โอเค ภาพชัดเสียงชัดแล้วนะคะขออนุญาตทักทายมาอีกรอบนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะสองสาว The LETTER Post Service เนาะตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดแล้วนะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ 200,000 คนดู ถ้าเข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดพิมพ์เสียงชัดให้หน่อยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะคะ ก็ขอทักทายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยกับน้องแป้งเนาะนะคะก็มาเรื่องราวนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันเช่นเคยนะคะในทุกๆวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะเกี่ยวกับบริการนะคะขนส่ง
อ่ะ ค่ะ
ไม่งั้นก็จะเป็นบริการเสริมต่างๆที่หน้าร้าน The Letter ของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ เสียงชัดครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองสาว The Letter ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ น้องแป้งมีเรื่องราวอะไรมาฝากนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังของเรากันบ้างคะ
ใช่ค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็มีเป็นขนส่งของ post sabuy นะคะ มาอัปเดตนะคะข้อมูลต่างๆค่ะสำหรับขนส่ง
ค่ะ
post sabuy นะคะ ก็จะเป็นขนส่งที่ร่วมมือกับทางไปรษณีย์ไทยนะคะ แล้วก็ขนาดน้ำหนักที่รับได้นะคะ ตอนนี้ขนาดรวมไม่เกิน 120 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ
ค่ะ
สูงสุดไม่เกิน 60 เซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักนะคะ ตอนนี้ปรับขึ้นนะคะ
ค่ะ
รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 30 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ
ว้าว โอ้โหคือแบบกล่องหนึ่งเลยกล่องใหญ่เลยใช่ไหมคะ
และ ใช่ค่ะ ก็คือ
ส่ง30กิโลกรัมอาทิเช่นอะไรบ้างเอ่ยเสื้อผ้านะคะ
ถูกต้องค่ะ
ของใช้นะคะคือบร่รจุในกล่องนะคะไม่เกิน120เซนติเมตรนะคะแล้วก็น้ำหนักถึง30กิโลกรัมเนี่ยเราสามารถส่งที่
ใช ใช่ค่ะ
post sabuy ได้เลย
ใช่แล้ว
ซึ่งราคาบอกได้เลยค่ะว่าเบาสบายมากๆนะคะถ้าส่งที่หน้าร้าน
ถูกต้องค่ะ
The Letter เนาะ
ใช่แล้วค่ะ และส่วนระยะเวลาในการจัดส่งนะคะ ก็คือปลายทางกทมนะคะปริมณฑลส่งภายใน
ค่ะ
1-2 วันทำการ นับถัดไปจากวันที่ฝากส่งนะคะ แล้วก็ปลายทางต่างจังหวัด ส่งภายใน 1-3 วันค่ะ นับถัดไปนะคะ จากวันที่ฝากส่งนั่นเองนะคะ แล้วก็หากเป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็จะเพิ่มวันนำจ่ายอีก1วันทำการนั่นเองค่ะ
โอ้ถือว่าเร็วมากเลยนะน้องแป้ง
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพราะว่าอย่างเช่นพี่เนยนะคะส่งเอกสารเนาะของ post sabuy เนี่ยนะคะส่งไปให้อยู่ลูกค้าอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ส่งวันนี้ค่ะอยู่ที่ขอนแก่นต้นทางขอนแก่นนะคะแต่ปลายทางกรุงเทพมหานครเนี่ย พรุ่งนี้คือได้รับแล้วโอ้โหอย่างเช่นในส่งเมื่อวานนี้วันนี้นะคะลูกค้าแจ้งว่าได้รับแล้วคือบอกได้เลยว่ารวดเร็วมาก
โอ้โหเร็วมาก ใช่ค่ะ
นะคะดังนั้นแบบโอ้โหแนะนำเลยนะคะใครที่แบบอาจจะรีบเนาะนะคะอยากส่งของด่วนนะคะแนะนำเป็น
ใช่
post sabuy เลย
ถูกต้องค่ะ
อย่างที่น้องแป้งบอกเลยค่ะ
ใช่ค่ะส่งเร็วส่งไวแน่นอนนะคะและสำหรับเวลาตัดรอบนะคะก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตัดรอบเวลา 14 นาฬิกานะคะกรณีพื้นที่ห่างไกลนะคะตัดรอบเวลาเร็วขึ้นค่ะรอทางไปรษณีย์ยืนยันพื้นที่นะคะแล้วก็เข้ารับภายในเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา30 นาทีค่ะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตนะคะตัดรอบเวลา 11 นาฬิกาทั้ง2อย่างนะคะเป็น auto book นะคะเข้ารับภายใน 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา30 นาทีนั่นเองค่ะ
ที่เราเอาข้อมูลตัดรอบมาฝากนะคะก็เนื่องจากว่าเวลาลูกค้าเดินทางเข้าไปส่งพัสดุนะคะถ้าเกิดว่าเดินทางเข้าไปส่งนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะก่อนบ่าย
ใช่ค่ะ
2ยังไงพัสดุก็จะนำส่งภายในวันนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเราอาจจะไปถึงร้านประมาณสัก5
ใช่แล้วค่ะ
โมงนะคะหรือ 4 โมงเย็นนะคะก็ของพัสดุนะคะเราจะได้ถูกส่งออกวันพรุ่งนี้เนาะนะคะคุณลูกค้าจะได้วางแผนนะคะว่าเอ๊ะวันนี้เราจะเดินทางไปทันรอบไหมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และต่อมานะคะสำหรับพื้นที่ห่างไกลนะคะไม่มีเก็บเพิ่มในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ ไม่มีพื้นที่ห่างไกลด้วยปกติเนาะถ้าเราไปส่งพัสดุอาจจะมีบางขนส่งเนาะที่
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เก็บค่าพื้นที่ห่างไกลคือแบบ50 บาท100 บาท
อือหือ
แต่โพสสบายโอ้โหอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยนะคะปกติเขาจะมีบวกเพิ่มค่อนข้างสูงนะคะแต่ post sabuy เราไม่มีเลยใช่ไหมน้องแป้ง
ใช่แล้วค่ะ ไม่มีเลยค่ะส่งไกลแค่ไหนก็ไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ
โอ้โห ถ้าแบบลูกค้าส่งน้ำหนักไม่เกิน 1,000 กรัมอ่ะ21 บาทก็จ่ายแค่
21 ใช่แล้วค่ะ
21 บาท โอ้โหปังมากค่ะ
โอ้โหปังมากจริงๆเลยนะคะและก็สำหรับชดเชยพัสดุนะคะสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะและ สำหรับสังเกตเลข tracking นะคะขึ้นต้นด้วย EB นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้แตกต่างนะคะจาก EMS ที่มีในปัจจุบันนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และต่อมาค่ะสำหรับการแก้ไขข้อมูลผู้รับนะคะสามารถแก้ไขได้หรือไม่นะคะแก้ไขที่อยู่ไม่ได้นะคะแต่สามารถที่จะแก้ไขเบอร์โทรปลายทางได้ค่ะโดยสถานะที่แก้ไขจะต้องเป็นสถานะที่
อืม
เขาเรียกว่านะคะที่อยู่ในระหว่างการจัดส่งนะคะไปยังปลายทางแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อกรณีอาจจะเราอาจจะแจ้งเบอร์ครั้งแรกผิดนะคะแต่พัสดุยังไม่นำส่งปลายทางนะคะก็สามารถแจ้งแก้ไขเบอร์ได้นะคะโดยแจ้งหน้าร้านที่ทางคุณลูกค้าเดินทางเข้าไปส่งได้เลยเดี๋ยวพี่ๆสาขาจะประสานมายังขนส่งให้นะคะประสานมายังแอดมินให้แล้วเดี๋ยวน้องแอดมินจะดำเนินการแก้ไขให้แต่ว่าแก้ไขที่อยู่ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และต่อมานะคะสำหรับสามารถตีกลับพัสดุได้หรือไม่นะคะสามารถตีกลับได้ค่ะหากทางไปรษณีย์ไทยระงับทันแล้วก็จะทำการตีกลับให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยค่ะ
ว้าวไม่มีค่าตีกลับด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และต่อมานะคะหากพัสดุตีกลับจะตีกลับไปที่ใดนะคะก็คือตีกลับไปที่หน้าผู้ส่งเลยนั่นเองนะคะพี่เนย
หน้าบ้านผู้ส่งเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
และหากเคสพัสดุนะคะสลับใบปะหน้าจะต้องทำอย่างไรนะคะก็คือสามารถแจ้งตีกลับได้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนะคะสามารถใช้งาน COD ได้หรือไม่นะคะสามารถใช้งานได้ค่ะโดยผู้ส่งจะต้องสมัครบัญชีนะคะแอปพลิเคชัน Wallet at Post นั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับค่าธรรมเนียมนะคะ COD เท่าไหร่นะคะค่าธรรมเนียมนะคะจะอยู่ที่ 3% ค่ะทางไปรษณีย์จะหักเงินค่าธรรมเนียมนะคะจากยอด COD จ่ายยอด COD หลังจากเซ็นรับ3วันเข้าแอปพลิเคชันเลยนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับขนส่ง post sabuy นะคะที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะก็อัปเดตกันนะคะพี่เนย
ค่ะก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะของขนส่ง post sabuy อย่างที่เราบอกว่า
ใช่แล้วค่ะ
post sabuy เนี่ยนะคะมีข้อดีคือแบบโอ้โหเยอะมากเลย1ราคาถูกนะคะไม่มีพื้นที่ห่างไกลนะคะ
ใช่ค่ะ
กรณีตีกลับก็ตีกลับไปหาผู้ส่งเลยนะคะไม่ต้องเดินทางมารับที่ร้านเนาะนะคะและรวมไปถึงในส่วนของเรื่องบริการ
ใช่แล้วค่ะ
COD นะคะก็สามารถส่งได้ที่หน้าร้าน The Letter ซึ่งค่าธรรมเนียม COD ก็ 3% ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงกับยอดไปรษณีย์เลยไม่มีบวกเพิ่มนะคะยังไงฝากขนส่งของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะนอกจากน้องแป้งจะมีเรื่องราวดีๆของขนส่งมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่เนยนะคะก็ยังมีในส่วนของเรื่องราวเป็นแพ็กเกจนะคะรูปแบบการลงทุนซึ่งบอกได้เลยว่าเราปรับใหม่เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
นะคะรูปแบบของเราปรับใหม่และใช้ไรกว่าเดิมแน่นอน
ต้อง
แบบโอ้โหจัดเต็มให้กว่าเดิมแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดร้านกันเลยค่ะเปิดร้านกับ The Letter นะคะบอกเลยว่าปังและเดือนนี้เดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะ
เป็นเดือนแห่งต้องการเปิดร้านนะคะเพราะว่ามีแบบอย่างเช่น
ใช่ เลิกดีเนาะ
เรื่องดีวันแรกนาขวัญได้ไหมคะวันพืชมงคลโอ้เยอะมากเลยนะคะดังนั้นเปิดในเดือนนี้ปังแน่นอนนะคะกับรูปแบบการลงทุนนะคะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่รูปแบบแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
1,990 บาทค่ะคุณลูกค้าจะได้รับอะไรนะคะได้รับป้ายไวนิลเนาะนะคะขนาดคูณ300นะคะคูณ80สายวัดขนาดค่ะนะคะป้ายแนะนำติดที่ร้าน4แผ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระบบการทำงานแล้วก็สติกเกอร์ขนส่งนะคะอย่างละ1แผ่นด้วยเนี่ยเราขึ้นรูปให้แล้วนะคะรูปแบบการลงทุนนี้ 1,990 บาทคุณลูกค้าจ่าย 1,990 บาทรวมแวตเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ลูกค้าจะได้ นอกจากจ่ายแล้วไม่ได้ศูนย์เปล่าเลย
ใช่ค่ะ
นะคะเราได้อุปกรณ์ครบแล้วไม่พอค่ะยังได้เงินคืนเครดิตในระบบไปถึง500 บาทค่ะ ไม่พอค่ะ
ค่ะ
คืนเงินในระบบให้แล้วเราไม่พอเราให้อีกนะคะกับประกัน PA นะคะก็คือประกันอุบัติเหตุเนาะนะคะ
ใช่
PA ฟรี1ท่านทุนประกันไปอีก 50,000 บาทค่ะ
ว้าว
เป็นยังไงคะโอ้โหคือ
ปังมากๆเลยนะคะ
อุปกรณ์ครบนะคะแล้วก็ได้รับเงินคืนเข้าไปในระบบด้วย500 บาท
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้จะเป็นนะคะรูปแบบเริ่มต้น 1,990
ใช่ค่ะรูปแบบราคาประหยัดนะคะพี่เนย
ใช่ค่ะสำหรับใครที่แบบอาจจะมีอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะเช่นเครื่องปริ้นเครื่องชั่งนะคะก็เอารูปแบบนี้ไปแนะนำเลยคุ้มมากๆนะคะต่อไปนะคะเป็นรูปแบบนะคะเปิดไปเลยค่ะเราขึ้นภาพให้เลย
ใช่ค่ะ
7,500 บาท รูปแบบนี้เป็นรูปแบบเริ่มต้น
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเริ่มต้นเปิดร้านสำหรับพี่ๆคุณลูกค้านะคะที่มีทำเลแล้วนะคะ แต่อุปกรณ์ยังไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ
เราแนะนำรูปแบบนี้นะคะ พี่ๆมีโน้ตบุ๊กเครื่องเดิมนะคะ คอมพิวเตอร์ใช้ได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ให้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป้ายไวนิลสายวัดขนาดนะคะ ป้ายแนะนำนะคะ เครื่องชั่ง อันนี้เอาไว้ชั่งพัสดุนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระบบการทำงาน สติกเกอร์ขนส่ง เครื่องพิมพ์ใบปะหน้า1เครื่อง ซึ่งสามารถปริ้นได้ทั้งใบปะหน้าแล้วก็ใบเสร็จในเครื่องเดียวนะคะ แล้วก็เสื้อพนักงานสวยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อีก1ตัว อันนี้เราให้ไปเลย โอ้โห อุปกรณ์ว่าเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ไม่พอค่ะน้องแป้ง
เรายังแจกอีกใช่ไหม
เรายังแจกอีกนะคะ คืนเงินให้ลูกค้าในระบบอีก 1,000 บาทค่ะ โอ้โห คืนเยอะมากนะคะ
ใช่
และไม่พอค่ะ คืนเงินให้แล้วไม่พอ เรามีทุนประกัน PA อุบัติเหตุให้อีกนะคะ
ค่ะ
50,000 บาทค่ะ โอ้โห
ปังมากๆเลยนะคะอันนี้
อันนี้เป็นรูปแบบเขาเรียกว่าแนะนำ
คุ้มค่าเนาะพี่เนยใช่ค่ะ
นะคะ เริ่มต้นสำหรับใครที่แบบยังไม่มีอุปกรณ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบ อันนี้คือรูปแบบที่แบบ special นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แนะนำนะคะ แล้วก็อยากให้ลงทุนกับรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปแบบนะคะ 18,999 บาท ได้รับอะไรรูปแบบนี้นะคะ
ว้าว ค่ะ
พิเศษมากๆเลยค่ะ จะได้ในส่วนของไวนิลนะคะ ได้ป้ายแนะนำติดที่ร้านนะคะ ได้เครื่องพิมพ์สลิป อันนี้พิมพ์ใบเสร็จ พิมพ์ใบเสร็จอย่างเดียวนะคะ ไม่พอค่ะ ให้เครื่องอ่านบัตรประชาชน1เครื่อง
ใช่ค่ะ
สายวัดขนาดไว้วัดขนาดพัสดุ ธงญี่ปุ่น สติกเกอร์สีขนส่ง เครื่องพิมพ์ใบปะหน้าอีกนะคะ อันนี้ให้ทั้งเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ และเครื่องพิมพ์ใบปะหน้าเลย
ใช่ค่ะ
ไม่พอค่ะ เครื่องชั่งไปอีกนะคะ และเสื้อพนักงานสวยๆ2ตัวเลยนะคะ
ว้าว
โอ้โห อุปกรณ์ก็ครบ อันนี้คือรูปแบบที่แนะนำมาก เพราะว่าอุปกรณ์ครบทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรามีเครื่องสแกน QR code ให้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไว้สแกนในเรื่องของการชำระบิลนะคะ ที่เรามีระบบชำระบิลให้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สแกน กรณี Kerry Drop Off นะคะ ก็ไว้รับพัสดุตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ 18,999 บาท เราคืนเงินในระบบให้คุณลูกค้าอีก 3,000 บาทเลย โอ้โหนะคะ
ปังมาก
และให้ทุนประกัน PA ไปอีกค่ะน้องแป้ง
ค่ะ
นะคะ ทุนประกัน PA อีก 50,000 บาทค่ะ
จุใจจริงๆเลยนะคะ
จุใจจริงๆนะคะ
สำหรับแพ็กเกจรูปแบบของเรานะคะเรียกได้ว่าแนะนำเลยนะคะรูปแบบนี้ค่ะพี่เนย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบอันนี้รูปแบบคือพรีเมียม
ใช่แล้วค่ะ
พรีเมียมอยากให้ลองอยากให้แบบเปิดรูปแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรูปแบบนะคะ 65,000 บาท เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้เลยอุปกรณ์ได้อะไรบ้างนะคะ 65,000 บาทนะคะ เรามีชุดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เนาะนะคะ เราให้ไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของป้ายไวนิลป้ายแนะนำเครื่องพิมพ์สลิปเครื่องสแกนคาร์บาร์โค้ดนะคะ เครื่องอ่านบัตรนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ธงญี่ปุ่นให้ไปด้วยสติกเกอร์ เครื่องพิมพ์ใบป่าหน้าเครื่องชั่งโอ้โหเสื้อพนักงานสวยๆ เครื่องถ่ายเอกสารไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกล่องซองตัวอย่างสายเลนอีกนะคะ รูปแบบนี้ 65,000 บาทมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ค่ะน้องแป้งเหนือใต้ออกตกเราไปหมดใช่ไหมคะ
ไปหมดเลยนะคะ
เราไปลงระบบให้ไปสอนระบบให้ไปจัดร้านให้
ใช่ค่ะ
นะคะ คุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็โต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นเคาน์เตอร์
ใช่ค่ะ
นอกนั้นเดี๋ยวเราจัดไปให้หมดเลย แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตเตรียมแค่นั้นเลยค่ะ รูปแบบนี้ 65,000 บาท พิเศษมีเจ้าหน้าที่ลงไปสอนระบบไม่พอค่ะนะคะ เรามีเงินคืนในระบบให้อีก 5,000 บาทค่ะ ปังมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
และเงินคืนให้ไม่พอ เรามีให้อีกค่ะ ทุนประกัน PA ถึง 200,000 บาทค่ะ โอ้ปังมากๆเยอะสุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
กับรูปแบบนี้เนาะ
ถูกต้อง
นะคะเป็นรูปแบบแนะนำนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบที่โอ้โหซุปเปอร์พรีเมียม
ใช่ค่ะ
อยากให้ลงทุนรูปแบบนี้มากๆนะคะ เพราะว่ารูปแบบนี้คือครบมากจริงๆ คุณลูกค้าไม่ต้องแบบมองหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ
ใช่แล้ว
แจ้งว่ารูปแบบนี้นะคะ 250,000 บาทค่ะ เอาง่ายๆเลยคุณลูกค้าเตรียมแค่ห้องว่าง
ใช่
แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เคาน์เตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์เราให้ไปอย่างละ2ชุดเลย
ใช่แล้วค่ะ
คอมพิวเตอร์2ชุด อุปกรณ์การทำงาน2ชุดนะคะ เครื่องชั่งก็2เครื่องนะคะ รวมไปถึงในส่วนของ เครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องถ่ายเอกสารนะคะเราก็ให้ไป1เครื่องนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้ไป2ชุดนะคะ ได้ตัวอย่างกล่องซองนี่ตามภาพเลยนะคะ เราให้ไปหมดเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ค่ะ ลงไปสอนระบบ ลงไปวัดร้านให้ และป้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้ายหน้าร้านเราจะขึ้นโครงเหล็กให้แบบเก๋ๆสวยๆ
แข็งแรงเลยนะคะ
นะคะแข็งแรงเลย แล้วก็ backdrop ด้านหลังเราก็ทำให้ด้วยนะคะรูปแบบนี้คุณลูกค้าจ่าย
ใช่ค่ะ
250,000 บาท คือเป็นร้านที่แบบครบเลยนะคะ อุปกรณ์ครบ แล้วก็จัดร้านให้แบบสวยๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สอนระบบให้ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรามีเงินคืนในระบบให้ถึง 10,000 บาทค่ะ
ว้า ว
ปังมากๆและค่ะไม่พอค่ะ
ใช่ค่ะ
เราให้ไปอีกทุนประกัน PA นะคะถึง 400,000 บาทค่ะ
ว้าว โอ้คุ้มค่ามากเลยนะคะพี่เนย
โอ้โห ใช่ค่ะ ทุกรูปแบบการลงทุนนะคะ เราบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่กำลังลังเลรีบๆเลย และพิเศษนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นย้ายค่ายนะคะ 999 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับ The Letter นะคะ
ใช่ค่ะ
จ่ายแค่ 999 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณลูกค้าเนี่ยสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาเพจ Facebook นี้ได้เลย หรือจะแอดไลน์หรือนะคะ หรือว่าจะโทรได้เลยค่ะ 0661153501 3511 11 ไว้ติดตามด้วย
ใช่ค่ะ
1213 ได้ทั้ง 3 เบอร์นะคะหรือใครอยากให้เราโทรกลับก็แจ้งเบอร์เข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ
เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ยินดีให้คำแนะนำเนาะนะคะ ทุกรูปแบบนะคะของเราไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี ต่อสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อสัญญาทุกๆ 1 ปีนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นเรามีแอดมินนะคะ ดูแลระบบหลังบ้านให้ 24 ชั่วโมง 365 วันค่ะ
ว้าว สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
ยังไงฝากด้วยนะคะ รีบๆเลยเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าเดือนมงคลเลยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
วันเปิดร้านคือแบบนะคะ เยอะมากจริงๆ
มีเยอะมากๆเลือกดีเนาะพี่เนย
ดังใช่ค่ะเลิกดีจริงๆ ดังนั้นใครที่สนใจรีบๆเลยค่ะ เพราะโปรโมชั่นนี้เราจัดมาเพื่อคุณลูกค้านะคะ ทุกรูปแบบคือพิเศษมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฝากร้านค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะน้องแป้ง
ใช่ค่ะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่มาใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service ของเรานะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเรารวบรวมแบรนด์ขนส่งชั้นนำไว้เยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นขนส่ง
ค่ะ
post sabuy นะคะ Orange Express ค่ะ DHL นะคะ Ninja Van RTT Express และ
ค่ะ
MAKESEND นั่นเองนะคะและเราก็ยังมีเป็นบริการเสริมต่างๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นโอนเงินด่วนทุกธนาคารนะคะจ่ายชำระบิลต่างๆค่ะเติมเงินมือถือนะคะพรบภาษีรถยนต์รวมไปถึงประกันภัยสบายแม็กซี่นะคะแล้วก็เราก็ยังมีเป็นสินเชื่อด้วยนะคะเป็นสินเชื่อนครหลวงแคปิตอลภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็สินเชื่อสตาร์มันนี่ภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่ามาใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter ของเรานะคะจบครบทุกบริการเลยจริงๆค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายนะคะก็ขอฝากติดตาม The Letter ของเราในทุกๆช่องทางด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะคะ Instagram ค่ะ Twitter TikTok นะคะ YouTube แล้วก็ไลฟ์สดของพวกเราในทุกๆวันนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆจาก
ค่ะ
The Letter ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ